เขาเนี่ยก็คือรักแท้หมวยเนี่ยเจ็บกับความรัก ความรักทำให้หมวยหมด พังหมดทุกอย่าง แต่ของเขาอ่ะคือเขาให้ความรัก ทำให้หมวยมีแรงที่จะสู้
ผมบอกได้คำเดียวว่ามันเกินคำว่ารัก
หยุดความชอกช้ำไว้ ให้เป็นเรื่องซ่อนใจ จะดีร้ายเท่าไร เราจะสู้ไปด้วยกัน หยุดความฝันร้าย ให้มันจางหายไป แม้จะล้มจะจนยังไง หากว่าคนจริงใจไม่ท้อจะลุกสู้ไหม
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
วันนี้คนจริงใจไม่ท้อจะพาคุณผู้ชมไปที่อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม เพื่อรู้จักครูหมวยและลุงณรงค์คู่รักต่างวัย ที่ชีวิตฝ่ายหญิงต้องเจอมรสุมมามากมาย ถึงขั้นต้องกลายเป็นคนพิการจากการกระทำของชายที่เคยรัก และมาทิ้งไป จนเธอแทบไม่อยากมีชีวิตอยู่ แต่ชายคนนี้ที่รักครูหมวยข้างเดียวมานาน รักตั้งแต่เธอยังไม่พิการ รักทั้งที่รู้ว่าคงเป็นได้แค่พี่ชายที่แสนดี แต่ในวันที่ครูหมวยสูญสิ้นทุกอย่าง ไม่เหลือใคร เธอจึงได้รู้ว่ารักแท้ของเธออยู่ตรงนี้ คนที่พร้อมเป็นทุกอย่างให้เธอ และช่วยให้เธอได้ทำสิ่งที่รักอีกครั้งอย่างมีความสุข เรื่องราวเป็นอย่างไร เราไปติดตามกันเลยครับ
โหล check check one หนึ่งสองสาม ทดสอบทดสอบ
ปีนี้ครูหมวยอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สี่สิบหก ปีค่ะ
ปัจจุบัน ทำอาชีพหรือทำอะไรอยู่ครับ
อาชีพหลักนี่ก็คือเป็นแม่ค้าขายข้าวต้มน้ำวุ้นนะคะ เป็นจิตอาสาสอนร้องเพลงค่ะ เป็นครูจิตอาสาสอนร้องเพลง
แสดงว่าพื้นฐานครูนี่จะต้องเป็นคนที่ ชอบในเสียงเพลงหรือว่าเป็นนักดนตรีมาก่อน
ชอบร้องเพลงค่ะ แล้วก็ เป็นนักดนตรีมาก่อนด้วยค่ะ แต่ตอนเรียนนะคะ
อ๋อตั้งแต่
ช่วงเรียนก็คือเรียน ทางด้านดนตรีโดยโดยตรงเลยค่ะ
กระบังลมอยู่ที่ไหนกระบังลมอ่ะอยู่ที่ไหน
กล้ามเนื้อที่อยู่ใต้ซี่โครงซี่สุดท้ายลองคำดูดิซี่โครงเราอยู่ตรงไหน
อ่ากล้ามเนื้ออยู่หน้าท้อง อ่า
อ่าแล้วอยู่ข้างล่างใต้สุดสุดสุด
ข้างล่างสุดนี่ประมาณนี้ประมาณนี้
ที่สุดท้ายอยู่ไหน
เอ เอ
อ่ามาได้แล้ว
หนุ่ม ทุ่ง กระโจมทอง ฝากเพลงรักลอยล่อง สู่ห้องใจฉัน แต่ฉันจะมอง มองแค่เธอ
อ่าเริ่มตรงแล้ว
รจนาเออคิดไปแล้วจำเป็น
คนละคีย์แล้วลูก
กัน
ชะเออเออเออ
จันเจ้ามาเรียนกับครูหมวยนานแล้วยังครับ
นานแล้วค่ะ
กี่ปีครับผม
อืม ตั้งแต่ อนุบาลสามค่ะ
ให้แม่
ครับตอนแรกเรามาใหม่ๆนั้น
พ่อก็ได้จดเนื้อร้องมานะคะเดี๋ยวเรียนกันเราต้องมีการ
เราร้องเพลงเป็นไหมครับ
ก็ไม่ค่อยเป็นค่ะ
แล้วเราคิดว่าการเรียนร้องเพลงนี้มันช่วย ทางด้านใดของเราบ้างครับ มีประโยชน์กับเราอย่างไรบ้าง
การหาเงินค่ะ
อืมทำให้เราทุกวันนี้หนูหารายได้จากการร้องเพลงแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
ไปร้องที่ไหนครับ
ตลาดค่ะ เปิดหมวก
เปิดหมวกนี่ก็คือว่าส่วนมากจะเป็น ตลาดตลาดนัดบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับเด็กถ้าหมวยจะไปด้วยก็จะเป็นเด็กที่ ค่อนข้าง ฐานะทางบ้านค่อนข้างขัดสนหน่อยหมวยจะไปช่วย
เหตุผลที่เราต้องไปเปิดหมวกคือ
ช่วยเด็กอะ ให้เขามีรายได้ไป เลี้ยงตัวเองแล้วก็ เป็นเงินทุนในการศึกษา ชุ่มชื่นฤทัยหวานได้จากปานฟังเสียงบรรเลงขับเพลงประสาน จากทิพย์วิมานประทานกล่อมใจ
หนักหนุกหนักหนัก
โอ้ขอบคุณค่ะ
ตกใจตื่นมาเสียนี่แม่เสียดายจัง เสียดายจ้า
ครูหมวยสอนร้องเพลงให้เด็กๆฟรีมาหลายปีแล้ว กว่าชีวิตจะเดินทางมาถึงวันนี้ ต้องผ่านอะไรมามากมาย และอาจพูดได้ว่า ถ้าไม่มีลุงณรงค์ ครูหมวยอาจจบชีวิตลงตั้งแต่ ยี่สิบ ปีก่อน
ช่วงก่อนที่หมวยจะมาทำงานที่บริษัทเนี่ยค่ะหมวยก็ว่างจากการร้องเพลงเพราะว่าตอนนั้นไม่ได้ร้องเพลงแบบตามผับตามอะไรแล้วเพราะว่าออกจากวงมาแล้วแล้วก็มามาสมัครงานแล้วก็ช่วงรองานบังเอิญมีร้านเป็นคาราโอเกะอะไรค่ะหน้าบ้าน เรียกหน้าปากซอยบ้าน ในที่นี้ก็คือว่าแม่เขาบอกว่าทำไมไม่ไปร้องเพื่อแบบเป็น เป็นรายวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะแม่เขาขายอาหารตามสั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับร้านเนี้ยก็ร้องจนมาเจอพี่ณรงค์
เหตุการณ์มีอยู่ว่ามีวันหนึ่งมีเพื่อนน้องที่ทำงาน สมัยนู้นนะน้องที่ทำงานเนี่ยเขาก็ คือด้วยด้วยความที่เขาเป็นลูกจ้างเขาก็มีหารายได้พิเศษในตอน ตอนค่ำหลังเลิกงานก็โดยการที่ไป ร้องเพลงบ้างอะไรบ้างตามร้านอาหารเล็กๆทั่วไปก็ตามถนัดเขาก็ไป เป็นคนเขาชอบร้องเพลงเขาก็แนะนำเขาก็ชวนชักชวนผมไปช่วยเชียร์เขาหน่อย จะได้ไปเป็นแขกน้องผู้ชายก็ร้องเพลง ผมก็เลิกงาน ก็ไปค่ำแล้ว ก็ไปพอไปถึงไปนั่งสั่งทานนู่นนี่นั่นไปนั่งคอยตั้งนานก็ไม่เจอ
แม้โชคชะตาจะพาให้ลุงณรงค์ได้พบครูหมวยร้องเพลงที่ร้านคาราโอเกะเล็กๆ และรู้สึกประทับใจในเสียงร้องจนได้รู้จักสนิทสนม แต่ด้วยวัยที่ห่างกันถึง ยี่สิบสี่ ปี ก็เป็นกำแพงทำให้ครูหมวยมองลุงณรงค์เป็นแค่พี่ชายที่แสนดีคนหนึ่ง
เขาร้องเพลงเป็นร้องเพลงได้ดีแล้วพอหลังจากนั้นมาก็พอมีเวลาว่างหมายถึงว่าผมเองเนี่ยมันทำงานพิเศษด้วยกลางคืนหลังจากงานประจำก็ไปทำงานพิเศษหลังจากนั้นก็ขับรถก่อนกลับบ้านเลยแวะมาแวะมาดูมาไหมอ้าวเจอมั่งไม่เจอมั่ง
พอขับรถมาหาอะไรเงี้ยก็จะ ยิ้มแล้วก็คิดถึงนะก็เลยเริ่มแบบเอ๊ะสงสัยเขาจะสงสัยจะชอบเราแน่ๆเลยไม่ใช่แค่แบบชอบใจ
แล้วตอนนั้นในในความรู้สึกของครูหมวยมีความรู้สึกยังไงกับคุณณรงค์ครับ
พึงพอใจอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้รู้สึกอะไรอะค่ะเพราะว่าด้วยความที่เราเราเรามองดูเขาเป็นเหมือนพี่เรามากกว่าคือ ใจอะเอาเอาเอาจริงๆเลยนะคืออยากจะให้มาจีบแม่เรามากกว่า
อ๋อเหรอก็คือว่ามองว่าพี่เขาจะอายุมากกว่าเราห่างกว่าเราเยอะไปก็เลยไม่ไม่
ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะช่องว่างระหว่างวัยมันเยอะอะแล้วแบบเพื่อนๆกลัวล้ออะไรอย่างเงี้ยแล้วตอน หลายๆอย่างอะค่ะ
ในที่สุดก็ถึงวันที่ลุงณรงค์ต้องยอมถอยห่าง เมื่อครูหมวยเจอคนที่ใช่และวัยใกล้เคียงกัน
ขณะที่มีมีพี่ณรงค์ที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาก็มีผู้ชายเขาที่เข้ามาจีบหมวยด้วยนะคะ
อืม
ก็ ก็มีใจให้กับผู้ชายอีกคนนึงซึ่งเขาอายุห่างกับเราไม่มาก
อืม สุดท้ายเรายอมห่างออกมาเพราะว่า
เพราะว่า รู้แน่นอนเออเห็นที่บ้านเขาก็คุยไปคุยมาเขาก็เออเห็นดีด้วยว่าเออคนนี้เขามีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีมีอนาคตที่ก้าวหน้าแล้วก็เออคนที่
คิดว่าเจอคนที่ใช่ละ
เราเราคิดว่าชอบ
เออ
เออเราเขาจะได้สบาย
สิเพ แค่อายได้มาก็อ่อนแล้วแหละเออมันได้หัวใจสิเพ สิเพสิเพ
หลังตกลงปลงใจคบหากับชายที่คิดว่าใช่ได้ไม่กี่ปี ก็เกิดเหตุการณ์ที่เปลี่ยนชีวิตของครูหมวยไปตลอดกาล
ผมเห็นขอโทษเรื่องของสภาพร่างกายที่ ต้องใช้รถเข็น
ค่ะ
เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นครับทำไมถึงต้องอยู่ในสภาพนี้ครับ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหกอะค่ะก็ไปประสบอุบัติเหตุกับแฟนนะคะก็ที่ จังหวัด ปทุมธานีค่ะคนขับเขาเอาทั้งแถบเราชนกับรถหกล้อที่จอดเฉยๆอยู่ข้างทาง
ขับรถไปกับแฟนแฟนเป็นคนขับแล้วเราก็นั่งด้านข้าง
ใช่ค่ะ เขา ใช่ค่ะขับน่าจะหลับในนะคะเวลานั้นประมาณสักบ่ายสาม
แล้ว เหตุการณ์มันเป็นยังไงครับเรา
เราก็นอนเหมือนกันค่ะเราปรับเบาะเอนนอนราบเลยก็คือแบบนอนแบบหัน ออกไปทาง
ประตู
ทางประตูตื่นอีกทีก็คือนู่นเลยค่ะที่ ไอ ซี ยู เลยค่ะ
ที่ทราบข่าวตอนนั้นประมาณบ่ายสามโมงกว่าอยู่ๆก็มีโทรศัพท์เข้าเขาบอกเป็นเป็นญาติหรือเปล่าเขาบอกว่าให้ให้รีบมาด่วนสภาพที่ไปเจอครั้งแรกข้างบนนี่พันหมดเลยพันผ้าหมดเลยตาซ้ายนี่ปูด พันอูมออกมาแล้วตาขวาลึกเข้าไปบอกเฮ้ยอะไรขนาดนี้เลยเหรอผมก็พอเห็นทำใจเลยก็โทรศัพท์ไปที่บ้านไปแจ้งข่าวให้น้องชายจนน้องชายเขามา พาแม่มาพอเห็นน้องชายนี้หันหลังหนีเลย ว่าสภาพที่ที่ที่ผมเข้าไปเห็นเนี่ยก็คือ สาหัสแม่ดูไม่ได้นึกว่าอยู่ในสภาพนึกว่าจะไม่รอดแล้ว
เหตุการณ์ครั้งนั้นมันส่งผลต่อร่างกายเรายังไงบ้างครับ
ก็เป็นเยอะค่ะมีมดลูกฉีกไส้แตกสะโพกเชิงกรานร้าวก้นกบยุบขาหักขาหักด้านด้านซ้ายแล้วก็หลังหักสามข้อเลย
ชนนี่คือตอนเห็นของ
ไปแตะเส้นประสาทตอนนั้นก็ท้องด้วยสามเดือน
โอ้
ก็ลูกก็ ไปเลยในครั้งนั้นค่ะ
สูญเสีย
ใช่ค่ะ
แม้จะรอดชีวิตมาได้จากอุบัติเหตุที่แฟนเป็นคนขับเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน แต่ครูหมวยก็กลายเป็นคนพิการเดินไม่ได้ เพราะอัมพาตท่อนล่าง แถมสูญเสียลูกในท้อง ขณะที่แฟนนอกจากไม่บาดเจ็บ ยังไม่รับผิดชอบ เยียวยาความสูญเสีย ซ้ำร้ายยังทิ้งครูหมวยไป โชคดียังมีลุงณรงค์ที่คอยแวะเวียนมาดูแลครูหมวยด้วยความห่วงใยทุกวัน
เขาลืมตาขึ้นมาเขามีอาหารกิน อยากน้ำเขามีน้ำทานใส่สายฉี่อยู่เขาก็มีขวดเทฉี่อยู่ มีถังสำหรับอุจจาระก็อยู่ข้างเตียงอะไรต่ออะไรประมาณนี้ถึงเวลามีคนเทฉี่ให้ตอนเช้าก็มีของของทานตอนเย็นก็มีของทานมีพาทำกายภาพนู่นนี่นั่น
ด้วยความที่สงสารเขาอะเห็นเขาทำให้เราทุกทุกวันคือเขาเป็นคนทุกทำทุกอย่างเสมอต้นเสมอปลายเป็นคนนั่งซักผ้าเขานั่งทำอะไรให้เรา แล้วหมวยก็มองดู มันเหมือนว่าถ้าเรารักเขาเนี่ย ความรักของหมวยเนี่ยมันจะเป็นการเอาเปรียบเขาไหม ก็เลยอยากจะถามเขาว่าพี่รัก พี่พร้อมที่จะรักฉันไหมหรือพี่แค่อยากจะเอาชนะใจฉันเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยอยากให้เขา เดินจากหมวยไปดีกว่า เพราะด้วยความที่สงสารเขามากอะค่ะ เรียกเขามาถาม เขาบอกว่าเขารักหมวยมานาน รัก รักมากแล้วถ้าหมวยจะบอกพี่ว่าหมวยรักพี่ล่ะแล้วเราจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเป็นผัวเมียกันให้คนอื่นรู้เนี่ย พี่จะโอเคกันไหมถ้าสมมติพี่จะจบตรงนี้พี่จบเลยนะพี่ เดินออกไปแล้วออกไปหาใครก็ได้ที่ไม่ใช่หมวยพี่มีบ้านพี่มีรถพี่มีพร้อมหมดทุกอย่าง ไม่จำเป็นที่จะต้องมาเลือกหมวยพี่เป็นคนดีพี่ต้องได้ในสิ่งที่ดีๆหมวยไม่ใช่หมวยไม่ใช่สิ่งที่ดีสำหรับพี่แต่เขาพูดว่าไม่ใช่พี่ มองหมวยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับพี่จนหมวย รู้แล้วว่าของเขาเนี่ยก็คือรักแท้หมวยเนี่ยเจ็บกับความรัก ความรักทำให้หมวยหมด พังหมดทุกอย่าง แต่ของเขาอ่ะคือเขาให้ความรัก ทำให้หมวยมีแรงที่จะสู้
ลุงณรงค์ไม่เพียงใช้ความรัก ความเอาใจใส่ เปลี่ยนหัวใจสีดำของครูหมวยที่จมปลักกับความทุกข์ ความพิการของตนเองให้เป็นสีชมพูขึ้นมาอีกครั้ง แต่ยังช่วยให้ครูหมวยพบทางสว่างที่นำไปสู่การทำในสิ่งที่ตัวเองรักอีกครั้ง
จากที่แรกหมวยจะคิดฆ่าตัวตายตลอดคิดทำยังไงคิดอะไรก็จะเป็นคิดลบๆลบๆอะไรใครเข้ามาเราก็จะมองเขาด้วยสายตาที่ก้าวร้าวกลับไปอ่ะ คือพี่เขาเอาความดีเอาสิ่งที่ดีๆใส่เข้ามาหาหมวยอย่างเช่นพาหมวยไปวัดพาไปฟัง ฟังฟังธรรมฟังเทศน์พอเสร็จแล้ว ไปเจอท่านเจ้าอาวาสท่านก็สอนเลยคราวนี้ก็เริ่มสอนเขาบอกโหทุกข์มันมีเยอะนะเนี่ยทุกข์อยู่กับใจเราทุกอย่างมันอยู่ที่ใจความทุกข์ที่จะมีเราจะปลดออกไปยังไงการผูกพยาบาท การผูกใจเจ็บคนที่เขาทิ้งเราเนี่ยเราจะต้องไปเจอเขาว่าชาติหน้าเนี่ยเรารู้สึกยังไงไอ้คนไม่ดีอย่าไปเจอมันไหมอะไรยังไงท่านก็สอนเยอะมากจนหมวยเริ่มมันเหมือนทางสว่างอะค่ะแล้วท่านก็บอกว่าถ้าเดินไม่ได้อยู่ยังไงให้มันมีความสุขแล้วท่านก็ถามลึกเข้ามาว่าชอบอะไรเราก็บอกว่าชอบร้องเพลงแล้วท่านบอกว่าเอ้าทำไมไม่ร้องอะเราทำอะไรที่เรารักแล้วมันมีความสุขทำไปเลยและอีกอย่างหนึ่งถ้าทำให้ได้ดีนะต้องทำให้เผื่อแผ่ชาวบ้านเขาด้วยร้องให้ชาวบ้านเขาฟัง ถ้าเราคิดว่าเราร้องได้ดีเราร้องให้ชาวบ้านเขาฟัง
ป๋าสั่งอะไรหรือยังแม่รู้จะจังอะสั่งที่หนูชอบแปะซาปลาช่อนตัวใหญ่อะต้มยำน้ำใสหนูชอบชอบ
พอหลวงพ่อเริ่ม เอาเอาเอาทางด้านทางด้านสว่างของเรามาเป็นทางทางสายสว่างสว่างให้เราแล้วเราก็เริ่มคิดบวกแล้วหลวงพ่อบอกให้ลองไปประกวดตามรายการเดี๋ยวก็ดังพี่ณรงค์ก็พาไปประกวดทุกรายการเลย
ตอนนั้นบอกเลยครับที่ไหนที่แรก
ต้นกำเนิดเลยก็คือรายการดันดาราตีสิบอะค่ะดันดาราค่ะ
ก็ไปสภาพรถเข็นอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะไปประกวด
เป็นไงครับวันนั้นผลลัพธ์
ได้ที่หนึ่งค่ะ
ชนะเลิศกลับมาได้รางวัล
ใช่ค่ะ
เป็นไงฮะ
โอ้โหเป็นอะไรที่แบบเอ้ยเราก็ทำได้อะถึงเราจะเดินไม่ได้ถึงอะไรเราอย่าไปกลัวพอเสร็จแล้วมันเหมือนแบบมีใจหัวใจที่พองโตขึ้นความสู้มันก็เลยมา
เห็นคุณค่าในตัวเองว่า มีความสำคัญขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะแล้วพี่ณรงค์ก็เริ่มที่จะทำวงขึ้นมารับแบบงานเล็กๆอย่างงานวันเกิด
ช่วงที่ครูหมวยกลับมาร้องเพลงเนี่ย คุณลุงณรงค์ก็จะคอยดูแลไปไหนมาด้วยตลอดเตรียม
อ๋อก็ คือพูดง่ายๆคือผมก็คงคงคิดว่าไม่เยอะในประเทศไทยที่มีกระบะคันหนึ่งพร้อมวีลแชร์อยู่ท้ายรถที่ตะลอนไปทั่ว
ไปประกวดร้องเพลง
ใช่ครับไปประกวดร้องเพลงที่ไหนผมก็จะเป็นมือเป็นเท้าให้เขาเป็นกำลังให้เขาเขาเป็นสมองเขาอยากจะทำตรงนี้เขาอยากเฮ้ยมันเขาทำแล้วมีความสุข โอเคไป
ไม่ใช่แค่ได้ทำงานที่ตัวเองรักอีกครั้ง โดยมีลุงณรงค์อยู่เคียงข้าง แต่ครูหมวยยังมีหัวใจจิตอาสา สอนเด็กๆร้องเพลง โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายมานานสิบกว่าปีแล้ว
งานวัดปีกลาย
งานวัดปีไก่
งานของหนูกับงานของครูไม่เหมือนกัน งาน
งานวัดปีไก่
เออออกมาชัดๆงานวัดปีกลายกลายตัวนี้กายกับกลายอันไหนถูกต้อง อ่า เพราะมันกล้ำด้วยลอลิง
แต่ฉันจะมอ ง มองแค่เธอ
อ่าเริ่มตรงแล้ว
รจนาเออ
จิตอาสาก็เท่ากับว่าเราไม่เอาเงินเลย
ไม่เอาค่ะความภาคภูมิใจคือความสำเร็จของลูกศิษย์ที่เราเห็น เนี่ยแหละ มันเป็นอะไรที่มากกว่าคุณค่าของเงินมากกว่าคุณค่าของของที่เขาใส่ในกระเช้ามาให้อีก
คือนอกจากเราสอนเด็กแล้วเนี่ย เห็นบอกว่าบางครั้งก็พาเด็กไป เจอกับโลกภายนอกเหมือนกันด้วย
ใช่ค่ะ
เพื่อให้เป็นทดสอบสนามจริงเรามีการไปประกวดหรือว่าไปการแสดงที่ไหนบ้างไหมครับ
มีส่งไปตามรายการเนี่ยแหละค่ะส่งไปตามรายการที่เขา เปิดรับสมัครเนี่ยค่ะมวยก็จะส่งข้อมูลมาว่ามีที่นี่ประกวดนะลูกนะถ้าใครจะไปมาเดี๋ยวแม่จะติวให้
นานแค่ไหนยังคงวาดไว้ว่าเรามีกัน
น้องเพลงมาเรียนกับครูหมวยนานยังครับ
ตั้งแต่ปหนึ่งค่ะ
ตอนนี้อยู่ปอะไรละ
ปห้าค่ะ
สี่ปี ตั้งแต่มาเรียนมาได้ครูหมวยสอนอะไรแล้วบ้างเอ่ย
สอนเรื่องหายใจการกักลมค่ะแล้วก็ สอนพวกลูกเอื้อนแล้วก็ให้จำเนื้อให้ได้อะไรอย่างนี้ค่ะขอบคุณครูหมวยค่ะที่สอนหนูมาตั้งแต่เด็กตอนที่หนูยังร้องไม่ได้ตอนนี้หนูร้องได้แล้วหนูก็สามารถหาหาเงินได้ด้วยการร้องเพลงค่ะและการไปเปิดหมวกต้องขอบคุณครูหมวยมากค่ะ
น้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นค่ะ น้องก็พัฒนาขึ้นแล้วก็กล้าแสดงออกมากขึ้น แล้วก็นำการร้องที่พัฒนาจากครูนะคะนำเทคนิคต่างๆ การร้องการกักลมหายใจเนี่ยนำไปใช้ต่อได้จริง แล้วก็น้องมีก็ไปต่อยอดเป็นนักร้องของโรงเรียน ไปประกวดเดินสายเข้ารายการต่างๆ น้องก็ประสบความสำเร็จได้ ก็ดีดีขึ้นมากค่ะ
นอกจากสอนเด็กร้องเพลง และช่วยพาเด็กที่ฐานะขัดสนไปร้องเพลงเปิดหมวก เพื่อให้เด็กมีรายได้ไว้เป็นทุนการศึกษาแล้ว ครูหมวยและลุงณรงค์เองก็ต้องทำงานเพื่อหาเลี้ยงชีพตนเองเช่นกัน หลังจากต้องเลิกทำวงดนตรี เพราะลุงณรงค์มีปัญหาสุขภาพ ปวดหลังจากการขนเครื่องดนตรีเพียงลำพังเป็นเวลายาวนาน
ตอนหลังที่ เขาเริ่มเจ็บป่วย นะคะก็ต้องหยุดงานนั้นโดยปริยายคราวนี้ก็มีแต่งานบุญกับจิตอาสาอย่างเดียวไม่สามารถที่จะมา เลี้ยงปากเลี้ยงท้องได้แล้วก็เลยเริ่มอาชีพเนี่ยขึ้นมาค่ะขายข้าวต้มน้ำวุ้นนะคะ
แล้วงานร้องเพลงนี้ยังมีอยู่ไหมครับ
งานประกวดเนี่ยตามทีวีเนี่ยยังประกวดอยู่ค่ะ มันเหมือนแบบมันทำทำให้เรามีไฟอ่ะ
อืม
คอยเติมเชื้อไฟและอีกอย่างหนึ่งเป็นตัวอย่างให้ให้เด็กดูว่าเนี่ยดูครูสภาพอย่างนี้ครูยังสู้กับเขาเลยนะ
ทุกวันนี้ยังมีเด็กมาเรียนกับครูเยอะไหมฮะ
มีค่ะ ถ้าเด็กจากกรุงเทพเนี่ยจะมาเรียนเฉพาะช่วงช่วงปิดเทอมแต่ถ้าเป็นเด็กพื้นที่เนี่ยก็จะมาเรียนเฉพาะวันอาทิตย์
อืม ในฐานะที่ครูก็เป็นครูจิตอาสาเราได้ปลูกฝังอะไรกับการแบ่งปันหรือการช่วยเหลือสังคมบ้างไหมครับ
หมวยก็จะสอนลูกๆทุกคนว่า ถ้าเราเป็นผู้รับเนี่ยรับจากคนนู้นจากคนนี้คนนี้ให้เรามาแล้วเราไม่อยากเป็นผู้ให้บ้างเหรอ เราก็จะสอนให้รู้จัก การให้การการแบ่งปันนะเราหมวยก็จะพาเด็กๆเนี่ยไปทำกิจกรรมด้วยกัน
ถ้าอยากจะให้พูดถึงพี่ณรงค์ครับคนคนนี้ มีความสำคัญยังไงกับชีวิตครูหมวยบ้าง
ความสำคัญเนี่ยคือ มีมากมากค่ะถ้าไม่มีเขาหมวยก็ไม่รู้ว่าจะใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้แบบไหนอย่างไรจะเริ่มนับหนึ่งแบบไหนเพราะว่าทุกๆวันเนี่ยที่มีมาเนี่ยก็คือว่าเขาเนี่ยคือนับหนึ่งไปกับหมวย
แล้วเคยมีบ้างไหมวันที่เขาเหนื่อยวันที่เขาท้อแท้แม้แต่เขาเจ็บป่วยอย่างเงี้ย
เขาจะเป็นมนุษย์อึดนะคะอึดมากอะค่ะคือคือมีช่วงหนึ่งที่ที่ที่เขาแบบไม่ไหวอะคือในที่เนี้ยถึงขนาดจะต้องไปโรงพยาบาล แต่เขาก็ไม่ยอมนอนโรงพยาบาลนะคะเพราะว่าถ้าเขานอนแล้วหมวยก็ไม่รู้เขาไม่รู้ว่าหมวยจะอยู่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือเรามีกันแค่สองคนเขายอมที่จะไม่รักษาตัวเอง แล้วต้องมาดูแลหมวย
ก็อยากจะบอกอะไรถึงเขาครับ
ขอบคุณ พี่ณรงค์มากๆนะคะที่ดูแลหมวยเป็นอย่างดีเมื่อยี่สิบปียังไงณปัจจุบันนี้ พี่ก็ยังดูแลหมวย ดีเหมือนเดิม ก็ขอให้พี่ร่างกายแข็งแรง อยู่กับหมวยไปนานๆนะคะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณความรัก ที่พี่ให้หมวยด้วยหมวยประทับใจเขาหมดทุกอย่าง
อืม
ค่ะจนทำให้หมวยเนี่ยมันมีแรงผลักดันทำให้หมวยแต่งเพลงให้เขาหนึ่งเพลงเลยค่ะ
อืม
ค่ะก็คือเพลงนิจนิรันดร์ค่ะ มีเธอและฉัน มีฉันและเธอจากวันที่เจอฉันได้พบรักแท้จริง อยากบอกใจฉัน รักเธอเสมอทุกวัน ไม่พากจากกันจากนี้จนนิจนิรันดร ฟ้านั้นกำหนดเรา ฟ้านั้นกำหนดใจ แต่ฟ้านั้นไม่เท่าใจเรารักกัน รักนั้นกำหนดเรา รักนั้นกำหนดใจ รักนี้ตลอดไปชั่วนิจนิรันดร์
รู้สึกยังไงกับเพลงเพลงนี้ครับ
ผมฟังทีไรแล้วรู้สึกมันมันตันในอกรู้สึกเออนั่นนะชีวิตเรานะ
บนเส้นทางชีวิตของครูหมวยเนี่ยคุณลุงณรงค์จะเห็นมาตลอดตั้งแต่ว่าเป็นนักร้องอยู่ในห้องแถว มาเป็นผู้ป่วย
ใช่ครับ
แล้วก็ฟื้นฟูร่างกายมาจนเป็นนักร้องกลับมาประกวดมีรางวัลมีรายได้
ใช่ครับ
เราเห็นเส้นทางชีวิตหรือว่าชีวิตครูหมวยพลิกขึ้นมา เริ่มมีความสุขเห็นภาพเหล่านั้นแล้วรู้สึกยังไงครับ
มีความรู้สึกดีใจที่เราทำสำเร็จที่เราสามารถสร้างคนคนหนึ่งได้
อืม
ทำให้สู้ชีวิตทำให้เขา เป็นแบบอย่างกับอีกหลายๆคนที่ที่ท้อ
บางครั้งชีวิตคนเราก็เจอมรสุมที่หนักหน่วงเกินกว่าจะทานทน เช่นที่ครูหมวยต้องเจอเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว จนสูญสิ้นทุกอย่าง ทั้งลูกและอนาคตของตัวเองที่ต้องกลายเป็นคนพิการจนไม่อยากมีชีวิตอยู่ แต่ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีที่ยังมีชายคนนี้ที่รักครูหมวยไม่เสื่อมคลาย รักตั้งแต่ครูยังไม่พิการ และแม้พิการแล้วก็ยังรัก คงไม่ง่ายที่จะหาชายที่มั่นคงในรักแบบนี้ได้
ผมบอกได้คำเดียวว่ามันเกินคำว่ารัก
รู้สึกว่าครูลงเป็นเป็นคนที่รักครูหมวยมาก คือเป็นผู้เสียสละเป็นผู้ชายที่แบบหายากมากที่จะเจอค่ะ เพราะว่าความรักตัวเดียวทำให้ครูลงอ่ะยอมเสียสละทำทุกอย่างเพื่อครูหมวยทั้งทั้งที่ครูหมวยอยู่ในสภาพที่ไม่สมบูรณ์เหมือนคนทั่วไป ก็ยังอยู่ด้วยกันเกื้อกูลกัน แล้วยังสร้างบุญสร้างอะไรที่มันแบบคิดแบบครูผู้เสียสละจริง ๆ เป็นแม่ครูที่คิดแบบกว้างเผื่อแผ่คนอื่น ยอมเหนื่อยมากค่ะ
ช่วงคนจริงไม่ทิ้งกัน โดยบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ขอชื่นชมลุงณรงค์และครูหมวยที่อยู่ดูแลกัน เคียงคู่สู้ชีวิต ทำสิ่งที่รัก และทำงานจิตอาสาไปด้วยกัน ขอให้สุขภาพแข็งแรง และครองรักกันไปนานๆนะครับ หากท่านใดต้องการอุดหนุน ขนมข้าวต้มน้ำวุ้น หรือติดต่อครูหมวย โทรไปได้ที่ ศูนย์ หก สอง สี่ ห้า เก้า หก สาม สอง เก้า ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังทั้งหมดได้ที่ Channel YouTube คนจริงใจไม่ท้อ ฝากกด Subscribe และกระดิ่ง แจ้งเตือนเมื่อมีตอนใหม่ขึ้นมา เพื่อคุณจะไม่พลาดการรับชมก่อนใคร หรืออีกช่องทางหนึ่งคือแฟนเพจ Facebook คนจริงใจไม่ท้อ ที่คุณสามารถตามอัปเดตข้อมูลความเคลื่อนไหวต่างๆของรายการได้เช่นกัน
หากคุณผู้ชมท่านใดต้องการแจ้งข้อมูล ร้องทุกข์ หรือเรื่องราว เพื่อให้รายการเป็นสื่อกลางให้กับสังคม กรุณาส่งมาที่ Facebook คนจริงใจไม่ท้อ โทร ศูนย์ หก สอง หก ห้า ศูนย์ ห้า สอง เจ็ด สี่ หรือ ศูนย์ หก สอง หก เก้า สี่ หก สาม สาม หก สถานีโทรทัศน์ News วัน
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
ก็คงได้รู้แล้วว่าเธอไม่จริงใจ เราไม่มีความหมายรู้เธอไม่มีน้ำใจ ไปจากฉันง่ายได้โดยไม่มีรำลา
ก็คงได้รู้แล้วว่า
ขอบคุณค่ะ
เธอไม่เคยลืมเธอยังมีเยื่อใย กับคนที่เธอเคยชิดใกล้และเขาเคยทำร้ายเธอคนที่ต้องเจ็บช้ำคือ เรา